อากาศยานล้ำสมัยกับอาวุธอันทรงอานุภาพเป็นส่วนหนึ่งในการนำประเทศไทยก้าวสู่กองทัพอากาศชั้นนำในภูมิภาค แต่กว่าจะมาถึงวันนี้ทุกสิ่งล้วนมีจุดกำเนิด ย้อนกลับไปในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะนั้นชาติตะวันตกกำลังให้ความสนใจและพัฒนาอากาศยานให้มีประสิทธิภาพขึ้นเรื่อยๆ แต่สำหรับชาวสยามนี่คือเรื่องใหม่ไกลตัว จนในที่สุดพวกเขาก็ได้รู้จักกับสิ่งประดิษฐ์ที่ลอยได้บนฟ้านี้ เมื่อองค์พระประมุขของประเทศมีพระบรมราชานุญาตให้ชาวต่างชาติเข้ามาแสดงการบินณสนามม้าสระปทุม ซึ่งการตัดสินพระราชฤทัยในครั้งนั้นได้ก่อให้เกิดก้าวสำคัญของสยามในกาลต่อมา แน่นอนว่าสิ่งที่พระองค์ทรงเล็งเห็นทำให้นายทหารชั้นผู้ใหญ่อีกหลายท่าน โดยเฉพาะนายพลเอกสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถ กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ ซึ่งทรงทราบความจากจอมพลพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจิรประวัติวรเดช กรมหลวงนครชัยศรีสุรเดช ที่เสด็จเยือนยุโรป และได้ประจักษ์ถึงความเจริญก้าวหน้าด้านการบินทำให้เกิดแนวคิดที่จะจัดตั้งหน่วยบินขึ้นในกองทัพบก และได้นำความขึ้นกราบบังคมทูล แต่ขณะนั้นสยามปราศจากผู้มีความรู้ด้านการบิน ทุกพระองค์จึงทรงเห็นพ้องต้องกันว่า ควรจัดส่งนายทหารไปร่ำเรียนวิชาที่ไม่เคยมีมาก่อนในแผ่นดิน เพื่อกลับมาสร้างกำลังทางอากาศแห่งราชอาณาจักร การคัดเลือกผู้ที่จะมารับหน้าที่อันยิ่งใหญ่นี้ได้เริ่มต้นขึ้นโดยการพิจารณาคุณสมบัติหลายประการ จนได้นายทหารหัวกะทิชั้นดีที่มีความเหมาะสม3 คน นายพันตรีหลวงศักดิ์ศัลยาวุธ หรือสุนีสุวรรณประทีป สำเร็จการศึกษาเบื้องต้นที่โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบฝ่ายอังกฤษ เป็นผู้ที่เคยขึ้นนั่งเครื่องบินที่ชาวต่างชาตินำมาแสดงการบินครั้งแรกในสยาม และกล่าวถึงความรู้สึกเมื่อกลับลงสู่พื้นว่า
เมื่อเครื่องบินอยู่ในอากาศนั้นไม่มีความรู้สึกอย่างไร สบายเหมือนนั่งรถยนต์
นายร้อยเอกหลวงอาวุธสิขิกร หรือหลงสินสุข สำเร็จการศึกษาเบื้องต้นจากโรงเรียนอัสสัมชัญ จึงนับเป็นผู้มีความรู้ด้านภาษาอังกฤษดี และมีพื้นฐานด้านภาษาฝรั่งเศสอยู่บ้าง นายร้อยโททิพย์เกตุทัศน์สำเร็จการศึกษาเบื้องต้นจากโรงเรียนอัสสัมชัญ เป็นคนละเอียดรอบคอบ ตลอดจนมีความเป็นผู้นำ ทำให้ได้รับการคัดเลือกเป็นหัวหน้าห้องอยู่เสมอ ชีวิตการเป็นศิษย์การบินของทั้งสามกำลังจะเริ่มต้นขึ้น เส้นทางจากสยามสู่ฝรั่งเศส จึงเป็นบททดสอบแรกสำหรับผู้ที่จะกลับมาสร้างตำนานการบินที่ยิ่งใหญ่ให้กับประเทศ